นอกจากพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ท่านจะเมตตามาเป็นขวัญเป็นกำลังใจและอยู่ร่วมสดับรับฟังทุกๆ กันแล้ว พระท่านเอกอัครราชทูต พร้อมด้วยข้าราชการสถานทูตชั้นผู้ใหญ่ ท่านอยู่รับฟังตั้งแต่ต้น ทั้งเป็นต้นคิด ดำริ แล้วก็ลงมือดำเนินการ อันนี้แหละที่ชื่นใจ ไปบางที่ส่วนใหญ่ท่านมาชั่วคราว เรียกว่ามาเฉพาะกิจ คือมาจุดธูปจุดเทียนแล้วท่านก็ลา อาตมาก็เห็นพระท่านเอกอัครราชทูตสองประเทศนี่แหละ ที่เป็นนักบุญโยม ไอ้นี่ของฉันยังไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละเรื่อง เดี๋ยวจะแจ้ง เดี๋ยวจะแจ้ง คืออย่างนี้ อาตมาได้รับโทรศัพท์ เพราะว่าโยมที่กรุงเทพโทรมาหา ถามว่าท่านอยู่ที่ไหน บอกตอนนี้อยู่โอ๊คแลนด์ ท่านมาทำอะไร มาเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ หาทุนสร้างอุโบสถวัดญาณประทีป โยมของอาตมา
ซื่อเหลือเกิน
รู้ว่ามาเทศน์และจะสร้างโบสถ์ ก็เลยมีศรัทธาแจ้งทางโทรศัพท์ ขอร่วมทำบุญสร้างอุโบสถวัดญาณประทีปด้วย 10,000 บาท และที่สำคัญน่ะ ทำบุญทางโทรศัพท์ แล้วจะทำยังไงอ่ะ ท่านเจ้าคุณออกให้โยมไปก่อน เดี๋ยวกลับเมืองไทยโยมจะถวายคืน เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่า 10,000 บาทอยู่ ณ ที่นี้แล้ว ถ้าโยมบอก 10,000 เหรียญเนี่ย อาตมาจะลำบากนะเนี่ย ช่วยอนุโมทนานะ คุณโยมวรานันท์ ชัยพิทักษ์พร จากประเทศไทย ร่วมทำบุญด้วย 10,000 บาท โยมกรรมการวัดญาณประทีปท่านใดมารับที่อาตมาไปแล้วก็ช่วยออกอนุโมทนาบัตรไปด้วย จะได้เอากลับไปแจ้งว่าทำจริงๆ นะ ไม่ได้อม เอาอนุโมทนาบัตรวัดญาณประทีปกลับไปแสดงว่าทำจริงๆ แล้วก็อัดเทปไปเนี่ยจะไปให้ฟัง อ้าว กรรมการวัดท่านใดมารับไป อยู่เดี๋ยวโทรมาเปลี่ยนใจก็จะยุ่ง นามบัตรอันนี้นะ ตามนามนี่นะโยมนะ 10,000 อยู่ในนี้นะ สาธุ เอาละ นี่ก็แจ้งข่าวเป็นมงคลให้ได้ร่วมกันอนุโมทนา ดังที่ได้ปรารภแล้วว่า การจัดงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ ด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล และเป็นมงคลอย่างยิ่ง
พระบรมฉายาลักษณ์
เป็นการจัดงานเพื่อพิทักษ์ และปรารภทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระพุทธศาสนา และความมั่นคงของ